สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้เป็นเรื่องงามยามดีเด้อจ้ะเด้อผู้ใหญ่เพิ่นโอนเงินมาให้ไปเบิ่งรถจ้ะก็เลยคิดว่ามื้อนี้สิไปเบิ่งรถโตโยต้านครพนมนะจ๊ะเนาะแต่บ่รู้ว่ารุ่นใดพี่น้องจ๋าแต่ว่าอยู่ในใจนี่คือมักโตโยต้ารีโวสี่ประตูเนาะก็เลยมื้อนี้ถ้าถึกใจก็สิจองมาเลย แต่ถ้าบ่ถึกใจก็จะเบิ่งเป็นหลายๆรุ่นนะจ๊ะเนาะพอดีกันนี่นะคะมาเบิ่งคุ้มจากคุ้มสะดวกบรรยากาศของคุ้มสะดวกกันนี่เลยจ้ะ
บ้านเกิดเมืองนอน
พ่อใหญ่เพิ่นบอกว่ามาอยู่บ้าน แล้ววันนี้มันติดช่วงโควิดบ่รู้ว่าเดือนใดสิได้กลับฝรั่งเศส การสิไปไสมาไสมันก็ยากเนาะมิมเนาะมันบ่มีรถก็เลยว่าสิ
อืม อืม ปกติก็ย่างไป
ก็เลยตัดสินใจว่าสิไปเบิ่งรถจ้ะ
แต่ว่าเป็นแบบหมู่บ้านบ้านนอกเนาะบ่ได้มีหยังจ้ะ
จ้ะ
แบบถนนก็เป็นแบบนี้
มีประมาณยี่สิบหลังคาเนาะ
แต่ว่ามีทุกอย่างจริงๆนะคะ เข้ามาซอยนี้คืออาหารการกินคือบ่ได้ขาดค่ะ มีตั้งแต่อาหารตามสั่ง ตำบักหุ่ง ร้านน้ำปั่นมีครบเบิดเด้อ เจริญอาหารแท้ เบิ่งจากหุ่นเพิ่นจ้ะ
สกูลจ้ะ
ตอนนี้ก็อยู่โตโยต้าเจริญศรีนะ จังหวัดนครพนม คันใดคันใด
คันสีขาวเนาะ
นี่คันนี้ค่ะที่เบิ่งไว้
สรุปไว้อ๋อไอ้แปดแปดแสนนี่เกียร์ธรรมดา
เออ ตัวนี้งาม สีดำ
แสดงว่า
บ่คือกันหาสองรุ่น
แล้วคิดว่าตกแต่งตกประมาณเท่าไหร่จ๊ะรวมทั้งประตูทั้ง
ถ้าชอบแบบนี้
ใช่แล้วก็ใส่
ก็อันนี้
จากเอวรถเด้
รวมแล้วก็
สวยเนาะ
มันมีอะไรไหม
ก็
มันตรง
เรา
มันเพิ่ม
จับนะจับ
เราข้างบนเลย
อ๋อเรา
เราจับ
เราตัวนั้นต้องเช็คราคาดูก่อนค่ะ ต้องเช็คราคาใส่ดูก่อนเพราะว่าทุกอย่างราคาเขาจะแยกขายเป็นชิ้นใช่ไหม
จะเป็นประมาณนี้ งาม
ใช้มอเตอร์ไซค์
เท่าใดหายเลิศ
เก้าแสน
งามจ้ะ
เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
เกียร์ธรรมดา
ออโต้
นี่ได้
เออ มันงามเหรอ
แม่นแหละ
มันงามนี่คือแคบมันใหญ่แคบมันกว้าง
อืมมันก็เลยเบิ่งคือสี่ประตูเนาะอ่า
ซ้ำสี่ประตู แต่ว่ามันเสียภาษีนะก็สี่ประตู
อืม นี่อุ้มงามบ่มี นี่เนาะเลิศได้
มันกว้างซ้ำสี่ประตูเลย
เนาะ
อืม
งามอยู่เลยตัวนี้ก็ได้
งาม
เสียภาษี
มันใส่
ฮะ
ใส่เครื่องเสียงเลยทางหลัง
เนาะ
ตีตู้เลยให้คนนั่งเลย
เนาะ
ตีตู้ขึ้นมาเลย
นั่งไปสองคนจบเนาะบ่ให้ไปไปนำแล้ว
เอาปูปูก็ยกนั่งได้คน
เออแล้วมันก็ถือกว่าหลายกับภาษี
อืมภาษีมันจะเสียไร มันเบิ่งมันทรงใหญ่ เนี่ย
อืม
ก็จะเบิ่งสูงกว่าอีกสูง
อืม เนาะ
ดูจากซุ้มล้อก็จะท็อปสุดละ ดูจากล้อก็ท็อปสุด
อันนี้เป็นรถโซ่บ่
ใช่ค่ะ
รถโชว์บ่ตัวนี้
รถอ่าเราก็ลูกค้าซื้อถ้าเกิดมันตรงสเปคก็คันไหนเป็นของลูกค้า
บ่มีรถจ้ะหนึ่งเดือนถึงได้ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกศูนย์หนึ่ง ใส่ เออทหารงามเนาะ
ไปดูต่อ
เพราะว่าเพราะว่า
ว่าไม่มีรถค่ะ
จักเดือนได้
ประมาณเดือนสองเดือนเลย
เราอยากใส่งานเนาะไปไปเบิ่งตรงใหม่
กินข้าวก่อนค่ะ
ไปพากันไปใส่คะ
ตอนนี้มาแวะกินข้าวค่ะ อยู่ร้านขึ้นชื่อของจังหวัดนครพนมร้าน เป็น ป่าเป็น
ติด ริมโขงเลยเนาะ
ติดริมโขงมาเลย
ติดฝั่งลาวจ้ะ มาพักยกก่อนเพราะว่า <laughs> เมื่อยมันบ่ได้จ้ะรถบ่
เลือกรถละ
เลือกรถ
มี
เลือกรถยาก
สิซื้อสิซื้อรถเทื่อหนึ่งก็บ่มีในสต็อกจ้ะตะบาบ <laughs> รถหมดเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งยุคยุคโควิดพร้อมแล้วเนาะก็จะบ่ผลิตหลาย ถึก เทื่อละสิบคัน
อ๋อเลือก
วันนี้ก็พาแม่เซี่ยวมาชมแม่น้ำโขงกับคนขับรถจ้ะ คนสวนอยู่ร้านป้าเป็น
เสร็จเสร็จแล้วรถ
อันนี้ฝั่งลาวแม่น้ำโขงว้าวนะ
ว่าว่า
ภาคแหละอยู่ใส่
เอ้า จากเละอยู่ใส่เจ้าเดผากเอ้า
มาสี่คน มาสี่คนสั่งกับข้าวอย่างเดียว บริเวณรอบๆร้านค่ะ
มาเยอะเอ้ยคนเยอะมากดูอาหารถ่ายวิดีโอนี่
เออ
ว่าอะไรบ่ดิ
กูบอกแล้วว่าจะได้ว่าเนี่ยนะ
ถ่าย
บรรยายเหรอว่า
ฮะ
บรรยาย
เอาถ่ายนะเว้ย
โอ้สอบไป
ภาคว่าเป็นบัดแล้วเป็นมาจะออก YouTube บ่ล่ะ
นี่ค่ะ แม่เสี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอานึ่งข้าวกับน้ำปลา
เอาข้าว
น้ำปลาใส่น้ำปลา
ตักข้าว ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงคนหลายแห้งแห้งร้านขึ้นชื่อของนครพนม
ขนาด
ติดริมโขงฝั่งลาว
ขนาดบ่ายโมงด้วยนี่เนาะริมโขงโอ้น้ำ
อันนี้เป็นปลาผัดฉ่าปลาคังแซ่บ
ปลาขาวนี่เป็นปลาขึ้นชื่อของแม่น้ำโขงได้เนาะเอาชิมดูให้เลิศแซ่บอยู่บ่
เป็นปีล่ะ
คะแซ่บเนาะยอมกินได้อย่างเดียวได้สี่ห้าคนนี่
ตำลาวกุ้งสดค่ะ กุ้งบอแมนแบบกุ้งน้อยๆ
อร่อยไหมชิม
กุ้งกุ้งน้ำโขง
กุ้งน้ำโขงนี่แหละ
กุ้งฝอยน้ำโขงแซ่บปะได้ไหมได้ใช่ไหม
นัว
นั่งลงแซ่บปะยายแซ่บอยู่ปะยาย <laughs> อมซิม
หอยตัวใหญ่
เสียบจ้าเขายังเต็มถ้วยอยู่คือเก่า
อร่อยไหม
กินเรื่อยๆกินเรื่อยๆสุดท้ายแล้วใส่ถุง
เหลือเป็นอะไรคะ
ปวดแตก
อันนี้เป็นต้มยำโป๊แตก
เราว่าเราบุคุยเนาะ
เขาก็ยังบ่เคย
ลายตัวลายชนะ
มาเบิ่งอีกหนึ่งโชว์รูมจ้ะ
ก็ได้ ค่ะมีนะคะ ก็รถรถในโชว์รูมก็มีเหมือนกันค่ะ ส่งสามเจ็ดเก้า ชื่อพี่อายนะคะ
เอาถ้า เอาถ้าสมมติว่า ในแต่ละรุ่นอย่างอย่างเช่นแบบว่า
ค่ะ
ถ้าพี่อยากมาดูอัน
ล่าสุด
เอาแล้วที่แบบ ที่เขามาออกอยู่ในเดี๋ยวนี้ระหว่างกับราคากับกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
แล้วแต่ลูกค้าเอาไปใช้ ใช่
แล้วแต่เขาชอบ
ใช่ แล้วแต่บางคนบางคนชอบสองบางคนชอบสี่ประตู ค่ะ
แต่บางคนจะประหยัดในเรื่องของ
ใช่แต่ว่าถ้าถ้าสมมติว่าเรา